ครับ ชื่อธนนท์มฤคทัศน์นะครับเอ่อเป็น System Support Engineer อยู่บริษัท Canon ประเทศไทย นะครับ ตอนแรกนะครับตอนตอนที่ได้รู้ว่าต้องมาเรียนคอร์สนี้นะครับ ตอนแรกก็รู้สึกว่าเฉยๆธรรมดา เพราะว่าเป็นคนที่พูดพูดพูดเป็นวิทยากรอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่ามันคงเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วแหละ เคยเรียนมาอยู่แล้วแหละ เคยทำความเข้าใจมาอยู่แล้ว แต่พอมาได้เรียนกับอาจารย์กรจริงๆนะครับทำให้เรารู้ว่ามันมีเทคนิคต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ ที่เรา ตกไปเยอะ ตัวอย่างแรกเลยนะครับ ปกติเวลาเป็นวิทยากรเนี่ยนะครับ หรือว่าให้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะพูดไปเรื่อยๆ ไม่ได้คำนึงว่าจุดประสงค์เนี่ยนะครับ ว่าเราต้องการให้คนฟังเนี่ยรับสารอะไรจากเราไป นะครับเราก็พูดในสิ่งที่เราเข้าใจ บางทีเวลาเราทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราบรรยายเสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนก็เข้าใจมั่งบางคนก็ไม่เข้าใจมั่ง มันทำให้สารที่เราสื่อไปเนี่ยครับ มันขาดตกบกพร่อง มันทำให้ประสิทธิภาพในการสื่อสารเราอะต่ำนะครับ ทั้งๆที่เราก็เหนื่อยเหมือนเท่าเดิม แต่ในขณะที่ว่าพอเวลาเรามาเรียนเสร็จปุ๊บนะครับอาจารย์ก็ได้สอนว่า มันต้องมีเทคนิคไงบ้าง มันต้องมีเรื่องราวรายละเอียดอย่างไรบ้าง ที่จะทำให้เราสื่อสารเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องการสื่อให้คนฟังเนี่ยเขาได้รับสารได้ตรงมากที่สุด ได้เข้าใจมากที่สุด แล้วผมก็ย้อนดูอีกทีจริงๆนะครับ ไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนไหนที่พูดไม่ได้ บิลเกตเวลาออก Windows ตัวใหม่ก็พูดเอง ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสตีฟจ็อบส์คนไหนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเจ้าของบริษัทคนไหนเนี่ยนะครับ ก็ต้องพูดเป็นต้องพูดได้ ถ้ามีความคิดดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราดีหมด แต่ถ้าเราไม่สามารถถ่ายทอดไปได้ เราก็ดีกับเราอยู่คนเดียว แต่ถ้าเราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เรามีดีอย่างนี้นะครับ ถ่ายทอดออกไปได้ หมายความว่าสิ่งที่เราคิดดี มันสามารถส่งต่อไปให้คนอื่นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต้องขอบคุณอาจารย์กรมากครับที่มาเรียนคอร์สนี้ขอบคุณครับ